คุณผู้ชมครับการรับน้องใหม่รุนแรงกลายเป็นปัญหาให้ผู้ปกครองห่วงกังวล ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าใจจึงมีการถ่ายทอดกิจกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตสู่สายตาผู้ปกครองเป็นครั้งแรกในประเทศ ศูนย์ข่าวภาคอีสานสำนักข่าวไทยรายงานครับ
กิจกรรมการรับน้องใหม่ของมหาวิทยาลัยที่ผู้ปกครองกังวลว่าจะมีความรุนแรงหรือไม่นั้น ความกังวลดังกล่าวกำลังจะหมดไป เมื่อคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้นำระบบถ่ายทอดสดของมหาวิทยาลัยที่มีอยู่แล้ว มาทำการถ่ายทอดสดการเชียร์คณะ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยทีมงานนักศึกษา ที่ทำให้ผู้ปกครองได้รับทราบการทำกิจกรรมรับน้องของบุตรหลาน มองเห็นภาพกิจกรรมที่ชัดเจน
การถ่ายทอดสดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ทำให้รุ่นพี่มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ในการที่จะทำกิจกรรมกับรุ่นน้อง ในการที่จะดูแลรุ่นน้องนะในการที่จะกำกับให้รุ่นน้องเนี่ย มีระเบียบวินัยอย่างไร
การถ่ายทอดอินเทอร์เน็ตนี้ ทำให้บุคคลข้างนอกได้รู้ว่าคณะวิศวกรรมม.ขอนแก่นมีการเชียร์ที่ไม่รุนแรงครับ
การถ่ายทอดสดกิจกรรมเชียร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะถ่ายทอดตลอดเดือนมิถุนายนในช่วงที่มีกิจกรรม ผู้ปกครองสามารถเข้าชมการถ่ายทอดได้ที่ www.en.kku.ac.th หรือหากไม่สามารถติดตามการถ่ายทอดสด ก็เข้าชมกิจกรรมย้อนหลังได้ที่เว็บเดียวกัน ซึ่งการถ่ายทอดสดผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้รับการตอบรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี
พอทราบข่าวว่าทางคณะมีการถ่ายทอดสดให้ผู้ปกครองได้ชมเนี่ย พี่ก็ได้เข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่า คลายความกังวลไปได้เยอะมากเลย
การถ่ายทอดสดกิจกรรมรับน้องผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่สื่อไปได้ทั่วโลกทำให้ผู้ปกครองที่อยู่ห่างไกลไม่ว่าแค่ไหน เห็นบุตรหลานได้อย่างคลายความกังวล ชัยวัฒน์ ศรีบุระ ทิติยันจันทนภูผา สำนักข่าวไทยรายงาน